การมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามนอกจากตลาดน้ำอัมพวา สักการะหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เดินเที่ยวชมตลาดร่มหุบ อีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือตลาดแม่กลองนั่นเองครับ ตลาดแม่กลองหรือตลาดสดเทศบาลจังหวัดสมุทรสงคราม มีของอร่อยๆให้กินมากมายเลยครับคลิปนี้น้าตึ๋งจะขอแนะนำสารพัดปลาแดดเดียวทอดเป็นแผงเล็กๆอยู่หน้าทางเข้าตลาดแม่กลองพอดีไม่มีป้ายชื่อร้านนะครับ แต่คนแถวนั้นรู้จักกันดีในชื่อแป้นปลาทอด ร้านแป้นปลาทอดตั้งอยู่หน้าทางเข้าตลาดสดเทศบาลเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมง ไปจนกว่าของจะหมดซึ่งก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ปลาทอดแดดเดียวของร้านแป้นปลาทอดเนี่ยเขาจะปรุงเองตากเองสดๆใหม่ๆมีสารพัดปลาเช่นปลาเก๋าปลาอินทรีปลาน้ำดอกไม้ปลาดัก ปลาตุ๊กกาหรือปลากระเบนตัวเล็กๆปลาไส้ตันบางวันก็จะมีปลาหมึกและเนื้อหอยเชลล์แดดเดียวให้ทานกันด้วยนะครับ
ตากเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ซื้อเองทำเองทุกอย่างเลย
โอ้โห มีหน้ารสชาติถึงแบบคงที่นะ
ใช่
มากินทีไรก็คงที่ตลอด นี่มาแล้วครับปลากระเบน หรือปลาตุ๊กกาภาษาท้องถิ่นแต่เขาจะเรียกตุ๊กกาเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ทางแม่กลองนะ
ตุ๊กตา
แม่กลองจะเรียกตุ๊กตา ทางใต้ก็เรียกอะไรปลาเปี๊ยก
ทางบ้านแหลมเรียกปลาเปี๊ยก
เออทางวัดแหลมเรียกปลาเปี๊ยก
จุดเด่นของร้านแป้นปลาทอดก็คือเขาจะหาปลาสดๆมาหมักเองตากเองฉะนั้นปลาที่ทอดออกมาเนี่ยจึงมีความหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านนี้เลยล่ะครับ
นี่ปลากระเบน อันนี้ปลาดักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้นะฮะ
อันนี้ปลาน้ำดอกไม้
อันนี้อินทรีแน่นอน
ปลาอินทรี
ฮะ วางได้
นี่ไอ้เก๋า
ปลาเก๋า
ร้านนี้ไม่ขายของเราประจานเรา
ปลาไส้ตัน
แล้วยอดนิยมคือปลาอะไรครับ
ที่ยอดนิยมก็ปลาอินทรี ปลาเก๋าปลาดัก แล้วก็ สุดๆก็ปลาหมึก
แล้วขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อ๋อขายบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงอ่ะ
แล้ว กี่โมงหมดล่ะครับเนี่ยหรือขาย
แล้วแต่6 โมงก็
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ล่ะฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็นั่นละ5 โมง6 โมงก็ออกเที่ยงครึ่งตั้งเตา บ่ายโมงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาจะมา อุดหนุนกันเนี่ยถามคนแถวนี้จะบอกว่าร้านอะไรดีครับ
แป้นปลาทอด
แป้นปลาทอดนะฮะ
แป้นปลาทอด
ขายกันอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
กว่า 10 กว่าปีนะ10 กว่าเยอะเนอะ
ก็ผมก็ว่าน่าจะประมาณนั้นน่ะเฉพาะผมมากินก็เป็น10 ปีแล้ว
ร้านแป้นปลาทอด ขายปลาแดดเดียวมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าท่านผ่านมาจังหวัดสมุทรสงครามก็อยากจะให้แวะกันที่ตลาดสดเทศบาลนะครับลองซื้อชิมกัน ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยล่ะครับ
อันนี้ปลาด่างปลาเก๋า
ปลาเก๋าครับ
อันนี้ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
หมึกแดดเดียว เดี๋ยวท่านเองอ่ะหมดเนี่ยค่ะ
เรา ปลาดา อินทรี ใช่ครับผม ขีดละ40 บาทครับ ใช่รวมได้หมดเลยครับผม
ในบางวันอาจจะมีเมนูปลาหมึกน้ำดำมาขายด้วยนะครับหาทานยากกันเลยทีเดียว สำหรับการเดินทางมาร้านแป้นปลาทอดให้คุณปักหมุดไปที่ตลาดสดแม่กลองหรือตลาดสดเทศบาลอำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับร้านแป้นปลาทอดจะตั้งอยู่หน้าทางเข้าตลาดสดเลยครับส่วนเวลาขายก็ย้ำกันอีกทีว่าเริ่มจุดเตากันเที่ยงครึ่งเริ่มทอดก็ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับจนถึงสัก 5-6 โมงเย็นก็หมดแล้วครับ ปลาทอดแดดเดียวในตลาดแม่กลองที่ยืนหนึ่งเรื่องรสชาติก็ต้องยกให้แป้นปลาทอดนี่แหละครับซึ่งน้าตึงชิมแล้วก็พูดได้คำเดียวว่าถึงรสจริงๆ